กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เลิฟและน้องรักทุกคนนะครับวันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Among Us นะครับเกมสร้างความรักและความผูกพันระหว่างผองเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละคลิปเนี่ยเราเหมือนมาทำลายสมองพวกเราเล่นเองนะครับ คือไม่มีความฉลาดอยู่ในตัวกันเลยนะครับ
ตกลกแล้ว
ไปเลย รู้ใหญ่จริงรู้เหี้ยดิ
ไปละ
ใครใครวะใครฆาตกรวะเมื่อกี้
เกมพี่เกม
ไอ้เหี้ยนี่ยังงง
โอเคครับก็สำหรับในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมเกมนี้กันเลยครับคุณผู้ชมก็ฝากตบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยจะขอบคุณมากๆครับไป let's go ครับ เอาล่ะพร้อมทุกคนโก เอาล่ะผมไม่ได้เป็นนะครับแต่ว่าผมไม่มีอาชีพนะไม่มีจ็อบ โอเคตานี้เราจะต้องเรียกคู่หู นะครับโดยที่ไอ้พวกนี้มันน่าจะเดินกันเป็นคู่ๆไปนะครับถ้าใครตายเราก็จะสงสัยพวกมันนะครับแต่ quest เราที่อยู่ตรงนี้นะ นี่กวาดปัดกวาดเช็ดถูโอ้ยจะต้องมาซ่อมท่อโอ้ท่อสกปรกจังเลยนะ ว่าไงเตอร์ นะตอนนี้เรามีพยานนะครับเราจะใช้เตอร์เป็นพยานนะครับในการ ยืนยันตัวตนนะครับว่าเราไม่ได้เป็นฆาตกรคุณผู้ชมนะครับ เราจะรีบเดินไปไหนแล้วไฟมันดับโอ้ แน่โดยที่มันน่าจะเดินทำ quest หรือเปล่า เอาตายแล้วเหรอ <laughs> ไอ้บานาน่าไอ้กล้วยตาย กูอยู่กับไอเตอร์กูบอกแค่นี้กูยังไม่ได้ทำอะไร
เหี้ยวะ
ไอ้เหี้ย
เจอหวะโคตรเหี้ยเลย
อะไรวะ
บานาน่าอยู่หน้ากูบอกว่า
บานาน่า
กูอยู่ห้อง
กูอยู่หน้ามึงกูอยู่ข้างหลังมึง
มึงอยู่ข้างบนเมื่อกี้
กูอยู่เดินตามตูดมึง
ก็นั่นแหละมึงอยู่ข้างบนกูไง
อ่าก็คือมึงก็ต้องปกป้องกูไง
เมื่อกี้กูเดินมาเจอใครอ่ะตรงกลางอ่ะข้างล่างอ่ะ
ได้
พี่บอยแก้ไฟกับผม เจอพง
ใช่ใช่พี่อยู่กับพี่อยู่กับไทยดี
เจอเจอพี่บูมพี่พีเดินผ่านไปอยู่
หรือว่าอย่างนี้วะแบบด้วย sense ของการหาฆาตกรของกูก็คือฆาตกรอยู่ห้องซ่อมไฟกันสองคนใช่ป่ะแล้วก็อยู่ๆมีเหยื่อเดินเข้าไปหนึ่งตัว
อ่อนและไอสัตว์
จากนั้น
ไปไหนก็ไป
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวมาดิกูเดินอยู่กับไอเตอร์ฮัลโหลอย่าอย่าอย่า
งั้นก็เป็นคู่กันเลย
เว้ย ก็เฮียแล้วมึงจะโหวต
ผมเดินออกจากห้องไฟไปผมไม่รู้
เอาแม่งกูไม่ได้โหวตควาย กูสรุปคดีให้มึงอยู่
พูดจริง
ควายเอ้ย
สัญชาตญาณของการหาฆาตกร
ไอ้เหี้ยกูสืบคดีอยู่
ไม่อยากตายอย่าทำตัวเป็นนักสืบไป
พี่ก็รู้ที่นี่พูดเยอะเท่ากับตาย
ผมละเหนื่อยใจจริงนะ คือแบบมีความคิดนิดนึงอะไม่ได้เลยเว้ยนะทุกคนมันต้องต้องโง่กันหมดคุณผู้ชมดู แต่ด้วยพวกแก๊งโง่นี่นะ เออนี่มีเฮ้ย เอ้า แล้วไม่ report เหรอ เดี๋ยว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 ใครเป็นคนเนี่ย แล้วมึงทิ้งศพแล้วมึงทิ้งศพอย่างเงี้ยแล้วมึงมีไอ้บูมสองคนทำเหี้ย แล้วไอ้ตัวไหนตัวจริงอ่ะ
ไอ้พงไว้ไอ้พง
ฮะ
ไอ้เหี้ยพงไว้
พี่เจอศพไหนพี่
โคตรบัวเลยโคตร คุณผู้ชมดูนะนิสัยของมัน
พี่บอย กูอยู่กับพี่บอยเลยพี่พี
ผมอยู่ห้องพยาบาลทำ quest
ตาตาเลยไอ้เหี้ย
จะชาตาย
ผมไม่อยู่กับพี่เลย
จะตายเหี้ยอะไรเหี้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ แล้วทุกคนก็เชื่อเลย
ใครตะคลิปบ้างอ่ะกูตะคลิปให้แล้วกัน
ทุกคนก็เชื่อ ไล่คนก็ตายโคตรเชื่อเลย
ตายไปคนแล้ว
กูช่วยมึงแล้ว
โอ้แม่งโคตรเชื่อเลยมันเรียกกันอย่างนี้แล้ววะเอาบล็อกอัดเนี่ย มึงจะรวมหัวกันเป็นฆาตกรเชื่อ แปลก แล้วไอ้บอยคือไอ้บอยคืออะไร ไอ้บอยก็คือไว้ใจ แล้ว แล้ว
ไอ้ไอ้
แม่งโกงไอ้เหี้ยโกง
ฆาตกรมีสามคนเนี่ย
ถ้ากูช่วยมึงมึงจะไว้ชีวิตกู ไอ้เหี้ยเริ่มเริ่มแม่งไข่ไหลหน้ากูเยี่ยมเลย
กูเยี่ยวจะแตกกูจะฆ่ามึงตอนแรกกูแปลงร่างมึงกดแม่งเจอศพไอ้เหี้ยกูคิดว่ากูจะโดนโหวตเลยเชื่อกูจะเงียบ
ภาคสองเหรอ
ไอ้เหี้ยถ้ากูรู้มึงมึงจะไม่ฆ่ากูใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมึงจะได้อย่างนี้ทำเหี้ยแล้วเราควายเอ้ย
กูกูคิดว่ากูจะตายแล้วเจมเมื่อกี้เจกู
เราไปอยู่ๆก็พูดไอ้พงไอ้พงแล้วทุกคนไปโหวตทำเหี้ยเลยมึงควายเอ้ย มึงหัดฟังคนอื่นบ้าง
กูจะตายเหี้ย
คือจะ
จังหวะก็เหี้ยเลย
ไม่กี้นี่กูฆ่าไอ้เตอร์แล้วไอ้เหี้ยกูไม่ยืนนี่กูไม่จะจะจะตายเลยตอนนั้น
ไอ้เหี้ย
กู กูจะปิดปากเงียบไปชีวิตกูด้วย
กูคิดว่าไอ้กูคิดว่าจะ combo ไอพีไอ้บูไอ้ไอพีฆ่าไอ้บูแล้วกูฆ่าไอ้เตอร์เลยพอฆ่าเตอร์เลยเอาไอ้เหี้ย
มองเลยเดินตามเลย เดินเลยพี่เดี๋ยวผมพาล่อให้
ใครเขาเล่น Among Us กันอย่างนี้ไอ้เหี้ยไม่เข้าใจ อืม มัน เล่นกันอย่างนี้คือเราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้แล้วแล้วจะไปยืนจุ่มกันหาโพง ปกติเขาต้องแบบ เขาต้องเล่นให้แบบฆาตกรมันเล่นยากๆใช่ไหม แต่พวกนี้มัน ยิ่งเล่นยิ่งทำให้ฆาตกรมันเล่นง่ายคุณผู้ชมดูดิดูมันทำดิ
Hello.
ไอ้เบเกตแบบ ทำไมพวกพี่โง่จังวะเออ ไม่มีใครตายเหรอ มันเป็นไปได้ยังไงกันนะ ดูดูไอ้เบเกต เฮ้ยมีโอ้ยมีคนทำ quest อะทำ quest แบบสุดโหดเลยอะ ไม่ไปพวกเชี่ยนี่หรอกจริง ไม่อันตรายนะครับผมจะไม่มีทางเดินตาม เดินตามไอ้สองคนนั้นแน่นอนและผมจะ ไปทำ quest ของผมเว้ยนี่ สามสองเก้า นี่ครับ เฮ้ย ไอ้อ้ำเป็นเหรอ เดี๋ยวเราลองคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองเตรียมเตรียมกับอ้ำดูนะเผื่อจะได้
กูอยู่ไกลด้วยไม่รู้เรื่อง
แผนเตรียมกับฆาตกร
กูอยู่ไกลไม่รู้เรื่อง
ทำไมคนตายเยอะจังวะ
ผมผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่ง
สงสัยอะไร
ไอเนี่ย ตาเนี้ยฆาตกรไม่ปิดไฟเลยเป็นไม่ได้ไหมที่ฆาตกรจะเป็นนิววี่
ต้องเป็นมือใหม่ใช่ไหมเออ
ไม่รู้อะ
น่าสนใจ
กูอยู่ไอ้บูมไม่มีทางเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
บ้าหรือเปล่ากูจะฆ่าใคร
กู กูอยู่ห้องกลางกูอยู่ห้องกลางทีนี้
เมื่อกี้กูอยู่กับ
กูเดินมาเจอศพ
สี่ห้าคนอะ
อย่าว่าแต่มือใหม่เลยมือเก่าๆบางคนอาจจะลืมได้นะ
อาจจะเหลี่ยมหรือเปล่า
สแกนตัวอยู่ขวา
คือตาไหนที่ไฟดับบ่อยๆอะไทยดีเป็นแน่นอน
แต่ทีนี้คือไทยดีตายไปแล้วนะ
ไม่อันนั้นหมายถึงแบบไฟดับบ่อยๆไง อันนี้ไฟแทบไม่ดับเลย
กูไม่สามารถแสดงความเห็นได้ใช่ปะ
เออมึงลองพูดมามึงพูดมาอาจจะช่วยชีวิตมึงได้นะ
คู่มึงโหวตไอ้บูมกับไอพีออกไปสองคนก่อนเลยไอ้
เออไอ้เหี้ยจริงกูว่าอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยแม่งสองคน
อย่างนี้ก็แพ้ดิ
มัน
ลูกมึงจะทำเสียงหล่อ
ไม่รู้ไอ้บูมไอพีสักคนน่ะมันต้องเป็นน่ะแล้วมันก็แอบเหมือนเดิมอีกอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใกล้บอยอีกอ่ะมันชอบเหลี่ยมกันสามคนนี้
เดี๋ยวก็เลอะ
ไอ้เจ้า
กู
อะไรเนี่ย
พูดมาก
พี่พี่อยากเป็นนักสืบ
เป็นแค่มือใหม่แท้ๆมีหลักการเลย
โง่อย่างวะ คือไอ้อ้ำมันเป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับแต่ผมคิดว่าแผนเมื่อกี้ที่เราปกป้องมันเนี่ยแล้วเราพยายามปกป้องมันมันน่าจะแบบไว้ชีวิตเรานะ แผนนี้น่าจะเข้าใจกัน ก็คืออย่าฆ่ากันโอเค ถ้าเราซื้อฆาตกรนั้นแล้วเราก็จะรอดนะครับ <laughs> เล่นง่ายแล้วกูเอ้า อะไรวะเฮ้ยโอ้ ไม่เข้าใจแผนเลย กูละเซ็งอ่ะ ไอ้ควายกูปกป้องมึงแท้ๆกูปกป้องแท้ๆโอ้ยมึงทรยศในทรยศอีกเออมึงไม่เข้าใจแผนเลยใช่ไหมเนี่ย ประเด็นเลยคือมึงจะเล่นอย่างนี้อีกเหรอ ไม่คิดจะเปลี่ยนแผนจริงเหรอ <laughs> ไอ้สองคนเนี่ย แต่เราไปทำ quest ดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวเราก็ชนะละ เอาไอ้บอยตาย
ไอ้อ้ำเป็นต่อหน้าเลย
อ้าวอย่างนี้ก็ได้เลยผมพี่เชื่อใจคนตะโกนอยู่แล้วนะ
โดน
คนตะโกน
อ้ำเลย
โดน
จริงๆบาดพี่บอย
คือถ้ามาฆ่าคนหนึ่งอ่ะเราก็แพ้ละ
ยังไงไปเลย
กูพูดอะไรไปมันก็ไม่มีน้ำหนักไงมันก็โหวตกูเลย
ไม่เป็นไร
เอ๋มุกน้อยใจ
มุกน้อยใจ โอ้ยเอ้ามึงอย่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ fuck up สวยงามมาก
เอ้ย
แล้วใครเป็นฆาตกรอีกคนหนึ่งวะ
กูกู
ปีเตอร์เป็น
ไอ้เตอร์เป็นเหรอ
อธิบายอธิบายเพื่อตัวเอง
ผมเป็น
อืม คนดีเราเป็นลูกเรือครับ เอาละด่านเปลี่ยนด้วย แล้วไปยืนตรงท่อทำไมวะ <laughs> โอเคครับนะ ตอนนี้น่าจะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าด่านได้เปลี่ยนไปแล้วทุกคน นะด่านนี้เล่นยากนะครับ มั้ง ฆาตกรนี่เล่นยาก มันจะต้องขึ้นไปทำ quest กันข้างบนใช่ไหมแล้วก็ฝั่งซ้ายนั่นไงพังละ เอาล่ะทุกคนเราจะขึ้นไปซ่อมกันนะ โอเคบูมกับพีเดินมานะครับ ทีนี้คือเราจะไม่ต้องไปซ่อมที่มันพัง เอาแล้วมึงไม่ขึ้นมาซ่อมมากูหรอ โอ้โหเอา ไอ้บอยตายไปแล้วเอ้ยเตอร์ตาย <laughs> ไอ้เตอร์ตาย เด็กใหม่
โอ้ยมือใหม่
ก็
เฮ้ยกูมีข้อมูล
skip แล้วกัน
อ่ามึงมีข้อมูลก็คือ
ใช่กูว่ากูว่าไอ้เล็กก็เป็น
อะไรวะ
แล้วมึงไปใส่ร้ายป้ายสีมันได้ยังไง
เพราะว่ากูลงมาข้างล่างไงแล้วกูลงมาคนเดียวไม่มีใครลงมากับกูอ่ะแล้วไอ้เล็กเดินขึ้นไปข้างบนเห็นคนเยอะใช่ปะแล้วมันก็เดินลงมาหากูเว้ยเดินมาตามกูลงมาเว้ยมันเห็นว่ากูลงมาคนเดียว
ก็คือแบบใช้
ก็มัน reactor ข้างล่างก็มัน
ก็กูลงมาแล้ว
ใช้
เห็นแล้วไง
six step
ไม่ใช่ก็ไปทุกคนไปกดข้างบนแล้วทำไมถึงกูถึง
ก็มึงเห็นแล้วว่ากูลงมาข้างล่างคนเดียว
แต่ศาลตัดสินแล้ว
กู skip ละกู skip ให้กู skip ให้กูไว้ชีวิตมึง
ศาลแม่งตัดสินละ
กู
มึงว่ามึงว่า
กูรู้สึกนะกูรู้สึกว่า
กู skip
ไอสิ่งที่บอยพยายามจะทำทั้งหมดอะมันไร้ค่ามากเลยมึงเชื่อกูว่า กูว่าแล้วไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้วมันต้องกูว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้
ไอ้เหี้ยพวกมึงเตรียมกันแน่
รู้ทันเหรอ
เตรียมก็เชื่อละ โอเค นะครับตอนนี้ฆาตกรนี่น่าจะแบบ <laughs> ไอ้เล็กนี่น่าจะแบบโล่งใจ แบบกูเป็นแท้ๆนะแต่ว่ากูก็อยากรอด ไม่เป็นไรครับเราจะทำงานเป็นลูกเรือที่ดีนะครับอย่างแรกไฟดับใช่ไหม <laughs> กูไม่ซ่อมเห็นสีแดงมากูไม่ซ่อมแน่นอน เออไอ้พงไปด้วยดี พง เอาไปเกตมันดี เออ เราจะต้องหาคนที่ไว้ใจ ไปเกต ตามไปเกตแล้วกัน ไปเกตที่จะเป็นคนที่ ซื่อตรงนะฮะซื่อสัตย์แล้วก็ขยันทำงานนะครับ เพราะนั้นไอ้สีม่วงตัวนี้นี่เราจะสร้างความมิตรภาพไว้กับมันนะครับ เดี๋ยวเนี่ยนี่เดินไปทำ quest แน่ๆคุณผู้ชมดูดิเห็นปะขยันมาก เอา เฮ้ยตายแล้วเหรอ ไทยดี อืม กูอยู่กับ Breakgate เว้ยกูเดินตามตลอด
เดินตามผมรัวๆเลย
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าคนที่เราเดินผ่านเมื่อกี้ตายนะ
งั้นเล็กกับพงก็เป็นอะดิ
กูทำอยู่ทางซ้ายอ่ะซ้ายบน
อยู่อยู่กับพงใช่ไหมล่ะ
ก็คือมึงก็ลบมึงมึงฆ่าสองไง
กูอยู่คนเดียว
กูอยู่คนเดียว
ไม่มีใครอยู่กับกูเลย
ถ้าโกหกไว้บ้านบึ้ม เฮ้ยมึงบ้านบึ้มแอบขำเหรอไอ้เหี้ยนี่กูบอกก่อน
แต่แต่พี่
กูอยู่กับ Breakgate กูอยู่กับ Breakgate กูอยู่กับ Breakgate
พงพงสีขาวสีดำอ่ะคนไหนคือบูมถ้าทายถูกรอดเลย
ผมว่าสีเขียวเว้ย
สีเขียวแม่ง เอาแล้วมันเกี่ยวกับดาวไอ้ควายมึงเป็นโรค มึงเลิกโง่แล้วทีนี้
กูไม่เกี่ยวกูโหวตไอ้พง
แล้วใครโหวตกู มันเป็นโรคประสาทนะเมื่อกี้นี่เป็นโรคปัญญาอ่อนน่ะ ดูดิ แล้วเอามองอัดเราจะฆ่ามันยังไงแล้วเราจะชนะยังไงอะ
จุดจบพวกกูแล้ว
ไอ้ควาย
ไอ้ควายเอ้ย
เออกูบอกว่าไอ้เล็กแต่แรกนะไอ้เหี้ยไม่โหวตกูคุยเลยวะ
กูโหวตไอ้พงไปแล้วใครมันไปโหวตไอ้
กูโหวตไอ้พง
มึงอะโหวตกูไอ้เหี้ยพี
ไม่
ไม่มึงมาดูในไลฟ์กูดิ มาดูไลฟ์กู
มึงก็รู้อยู่แล้วว่าฆาตกรมันเหลือสองอะแล้วใครมันโหวตกูหาไม่
ไม่ไม่ไม่มึงฟังกูกูบอกว่าไอ้เล็กกับไอ้พงเป็นกูจะโหวตมึงทำเหี้ยอะไรวะ
เพราะฉะนั้น
แม่งไม่มีเหตุผลเลย
ไอ้ไอ้เล็กกับไอ้พงอ่ะโหวตมึงไว้กูว่าอีกคนไปกิน
ไอ้เมเกตมึงโหวตกูทำไมอะ
ผมรู้อยู่แล้วว่าพงเป็นตั้งแต่ต้นเกมแล้วผมเห็นตอนแล้วตาตาเลย
แล้วมึงโยนทำไมอะ
แล้วมันทุกอย่างแล้วมันโทษกู
ผมเห็นแต่
แต่
ตานี้ดีกว่ามึงเอาตานี้ดีกว่าตานี้ด่านใหม่เว้ย
พวกมึงปกป้องฆาตกรนะโห
ฆาตกรปกป้องผมนะฮะพี่
อืม ด่านใหม่ ด่านอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เออ วู้ฮู้ ตอนนี้เราต้องรอดนะครับ ในการที่ภารกิจของเรานั่นคือการไปเอ่อของผมนี่เป็น เป็นอะไรวะ What? ทำอะไรอ่ะของผมทำอะไร <laughs> ผมไม่รู้เรื่อง บอยแบกกู นั่นแหละบอยถูกต้อง บอย มาทางนี้ โอ้ยบอยไอ้ควายไอ้ที่นี่ก็ควายคุณผู้ชมพี่ทำไมเพื่อนผมมันไม่เข้าใจอะภาษากายภาษาใจ เฮ้ยเห็ด What คืออะไรวะ ถ้าเราเหยียบเห็ดคือเป็นอะไรอ่ะบอยมาทางนี้บอย บอยกูมี quest อืม <laughs> มันต้องมาเหยียบเห็ดมันต้องมาเหยียบเห็ดเหมือนผมแน่ๆผมว่านะคือตาเนี่ย ต้องมีคนตายเลยมันต้องมีคนตายแน่นอนหนึ่งคนตอนนี้นะครับ และเราก็จะเดินไปที่ห้องทำเห็ด แอบตรงนี้ นั้นเราก็จะ ทำอะไรอ่ะ อืมตายหนึ่ง
ไอ้บูมเป็น
ไอ้บูมเป็นแต่ไอ้บูมตายคืออะไร ฮะ
ไอ้บูมเป็นเหี้ยเลย
ไอ้บูมเป็นไอ้บูมตาย
ไอพีไอพี
แซวแซวพี่พีเป็น
ไอพีร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอพีแปลงร่างมา
เออไอพีร้อยไอพีร้อยเลย
เออแล้วพี่ไม่คิดว่าเป็น
แล้วมึงเลือกแปลงร่างไปในบูมเนี่ยนะ
มันมันมันมีคนอื่นแปลงตัวได้ไหมเนี่ย
ไอพีไอพีแปลงร่างเป็นไอบูม
ฆาตกรแปลงร่างได้
มัวมัวมัวอะไรตัว
<laughs> ไม่ต้องมาอ้างแฟนมึงเลย
กูเหี้ย
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูเมื่อกี้ไม่อยู่
ไอ้บูม
เกมโหวตดิ
ไอ้บูมเป็นไอ้
มันไม่
ตายเลย ไอ้บูมเป็นอย่างดังไอ้
ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่แผนเนี่ย <laughs> ออกเรือเลย ตายแล้ว
ไอ้ไอ้สแคโนเลย
อันตรายละ ผมว่าตอนนี้น่าจะแบบ ผมว่าโอ้โหรถสามจุดเลยเหรอ โอ้ด่านนี้แม่ง อืม นี่คืออะไรอ่ะ เออ เอาแล้วมึงไม่ไปซ่อมเหรอซ่อมเครื่องก็ดี เอาแล้วทำไงเข้าไปได้อ่ะ เดี๋ยวนะเราจะเข้ายังไงอ่ะ อยู่โอ้นี่ต้องตีเห็ด โอ้ประตูต้องตี เออแล้วเข้าไปซ่อม เอออย่างนั้นเฮ้ยฉลาดไหม <laughs> ห้องนี้ต้องมีคนตายแน่นอน เฮ้ยแต่ผมเหลือหนึ่งอันนะครับ เฮ้ยไปเกต เอาแต่ทำไมเนาะ
เอาไว้เฉย
แต่มีคนตายนะ
อีกคนนึงใครอ่ะ
ถ้าคนที่ไม่อยู่กับเราก็พงอ่ะ คนที่ไม่อยู่กับเราตอนเราไปซ่อมเมื่อกี้
ใช่ พง ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
พงมึงเหรอพง
มึงจะฆ่าเพื่อนทั้งนั้นทุกครั้งที่มีโอกาสอย่างนั้นเลย
ใช่พี่ไม่ใช่
สาบานไหม
สาสาบาน
ล็อกละ ล็อกเป้า
สาบานให้พี่บอยตายพี่
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
ทำไมถึงไม่พูดว่าผมไม่ได้เป็น ผมไม่ได้ทำ
ไปเลยมึง
ออกเลย
บทจะไปก็ไปกันง่ายเลยเกิน ไอ้เหี้ยพีไอ้เหี้ยฆ่ากูแล้วเป็นกูขำเกือบตาย
กูแม่งกูเยี่ยวจะแตกตอนแบบว่าไอ้เหี้ยล่างแม่งหมดพอดีเลยแม่งเจอมาเจอไอ้เหี้ย